สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขุทุกคนเด้อพี่น้องมา ผ้าเนื้อมื้อนี้พี่น้อง เมนูพาเนื้อครับ มากินนำกันครับ
แซ่บๆนะ อืม ปลาเนื้อติดมัน แบบ
ติดมัน
อืม เออทายแล้ว
ผักสะออนผักหลาย
พอแล้วไม่ต้องทายแล้ว สิกิน เออมันก็ได้หนึ่งนึงจักแป๊บนึงสามสี่คำ มันคืออยากตายก็ให้ตายตอนกินบ่ให้ตาย เดี๋ยวเด้อบ่เออ คนเนื้อขึ้นมาดูไปกินหยิบเนื้อ หยิบตอนเนื้อเน้นๆเด้อข้อยสิทายหม้องมือเจ้าหยิบเนื้อบัดนี้ พาเนื้อติดมันเด้อพี่น้องมากินนำกันมื้อนี้อาหารเที่ยง อืม
โอ้มันลำดีขนาด
เอาอะไรทำไง สั่งเขามามาเขา เขาปั่นเขาเขามาเขา สั่งมาแล้ว พอเนาะกินใจแล้ว ไปกิน กินเลย กินทาย ทายแล้ว อืม อืม มันถูกฝน ไปกินเลย
มาพี่น้อง บักเขือนอ่อนนี่
อืม
ครับ
ทำไมนั่นบ่เนี่ย คิดถึง มันแกงออกน้ำมันจืดล่ะ
เมนูอยากว่าพี่น้องเมนูนี้ อร่อยมาก
อืม
นะครับ
แกงออกน้ำ จืด
ผ้าเนื้อพี่น้องผ้าเนื้อ
ใส่เกลือนั่น อยากใส่เกลือนั่น อืม อืม อืมแซ่บ
แซ่บครับ
เดี๋ยวอีกคำหนึ่งจะเอิ้นยายเก้าเด้อ ยายเก้า ชื่อเราเก้า เอิ้นเรามากินข้างเนี่ย